สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีวันนี้จะมีเรื่องมาปรึกษานิดนึงอะค่ะพอดีเมื่อคืนอาบน้ำแล้วเอามือกดบริเวณรอบเต้านมอะค่ะมันรู้สึกเหมือนมีเป็นก้อนๆนะคะอย่างเงี้ยเสี่ยงจะเป็นมะเร็งไหมคะ
โอ้ใจเย็นๆที่จริงมะเร็งเต้านมเนี่ยมันมีอาการหลายอย่างนะที่บ่งบอกเดี๋ยวเรามาเช็คดูเนาะจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเราเข้าข่ายหรือเปล่าสิ่งแรกก็คือเราคลำพบก้อนใช่ไหมคะแต่การการคลำพบก้อนเนี่ยเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของก้อนที่เราคลำพบเท่านั้นนะที่ว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งนะคะประเด็นที่สองก็คือความผิดปกติว่าเต้านมมันขยายผิดปกตินะรูปร่างผิดปกติเนี่ยเดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะคะสิ่งที่สามก็คือมันมีความผิดปกติของผิวหนังของเต้านมเช่นมันหนาขึ้นมันดูหยาบขึ้นหรือมันมีการดึงรั้งหรือบุ๋มนะคะประเด็นที่สี่ก็คือเอ่อมันมีปัญหาเรื่องว่าเจ็บหรือเปล่านะคะแต่ปกติถ้ามะเร็งเต้านมเนี่ยมักมักจะไม่เจ็บนะแต่ว่ากรณีที่ก้อนมันใหญ่มากแล้วเนี่ยมันถึงจะจะเกิดการแตกถึงจะเจ็บอีกสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะพบก็คือมีการดึงรั้งของหัวนมนะคะหรือว่ามีเลือดหรือน้ำหลอน้ำหนองไหลออกมาจากจากหัวนมนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ทุกรายนะคะเพราะบางครั้งบางทีเต้านมอักเสบนะหรือคนที่ให้นมแล้วเต้านมอักเสบก็มีมีเลือดน้ำหนองออกได้สุดท้ายนะที่สำคัญเลยก็คือว่ามีเอ่อเช่นมีก้อนที่ใต้รักแร้นะคะมันอาจจะเกิดว่าเอ่อต่อมน้ำเหลืองโตซึ่งตรงนี้ก็เป็นอาการน่าสงสัยอย่างหนึ่งบางทีมะเร็งเนี่ยที่เต้านมมันลามไปที่ที่ต่อมเอ่อต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ก็เลยอยากจะถามปุ้มว่าอาการเหล่านี้มีอะไรที่ปุ้มรู้สึกสังเกตผิดปกติกับเต้านมตัวเองไหม
ไม่ค่ะมันมีแค่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นก้อนๆนะคะ
อ๋อ อ๋อเฉพาะเป็นก้อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะคนนี้ก็เลยจะเล่าต่อนะคะว่าเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูเรื่องการตรวจเต้านมด้วยตนเองเพื่อที่จะได้แยกว่าเอออย่างไรเป็นมะเร็งหรืออย่างไรเป็นความผิดปกติทั่วไปนะคะสิ่งแรกเลยที่อยากจะบอกว่าสิ่งสำคัญเลยนะมะเร็งเนี่ยถึงถ้าเราเป็นจริงก็อย่าตกใจถ้าเราสามารถค้นเจอในระยะแรกเริ่มเนี่ยเราจะสามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะโดยที่เราสามารถที่จะผ่าตัดนะแต่ในรายที่อาจจะเริ่มมีการลุกลามอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการใช้แสงนะคะแล้วก็มีการใช้เคมีบำบัดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้พูดเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ตกใจถ้าเราค้นเจอระยะแรกๆก็สามารถรักษาให้หายขาดได้คงคลายกังวลนิดหน่อยแล้วใช่ไหมคะค่ะคราวนี้ก็อยากจะบอกอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่เราอาจจะต้องแยกนะคะความผิดปกติของเต้านมที่อาจจะเจอได้นะคะเดี๋ยวพอเราฝึกตรวจด้วยตนเองเนี่ยเราก็จะได้สามารถที่จะพอแยกได้นะคะสิ่งแรกก็คือในเรื่องของเอ่อเจอก้อนนะคะแล้วก้อนนี้มีลักษณะที่ว่ามีเหมือนมีเลือดมีน้ำเหลืองออกนะนั่นหมายถึงว่าอาจจะเกิดการอักเสบของต่อมน้ำนมท่อน้ำนมนะคะอันที่สองคืออาจจะมีลักษณะปวดบวมแดงร้อนนะอันนี้ก็คือเป็นฝีนะคะซึ่งก็ในลักษณะของปุ้มก็น่าจะไม่ใช่นะคะประเด็นที่สามก็คือว่าคลำเนี่ยแล้วก็เจอว่ามันเป็นก้อนแข็งกลิ้งได้อันนี้มักจะเป็นเนื้องอกชนิดที่เป็นพังผืดนะคะอันที่สี่ก็คือคลำแล้วเจอก้อนที่นิ่มๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะถุงน้ำหรือที่เขาเรียกว่าซีสนะสุดท้ายที่ที่อาการที่ก้อนที่จะบ่งบอกว่า แนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งก็คือก้อนจะมีลักษณะขรุขระขอบไม่ชัดเจนนะแล้วก็มีการดึงรั้งนะคะของของเนื้อเยื่อในเต้านมหรือว่ามีดึงรั้งของหัวนมนะคะที่รู้สึกว่าบุ๋มหรือบอดลงไปนะคะอันนี้ก็เป็นอาการที่เราจะเจอความผิดปกติของเต้านม อ่าก็นี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำนะคะว่าการที่เราจะป้องกันได้เนี่ยเราก็จะต้องมีการตรวจเต้านมด้วยตนเองนะคะซึ่งในขั้นถัดไปเดี๋ยวเราก็จะสาธิตแล้วก็สอนน้องปุ้มให้ทำนะคะอีกอันหนึ่งถ้าเราเจอแล้วมันผิดปกติไม่สบายใจตรวจด้วยตนเองเราอาจจะต้องไปพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ผ่านการอบรม สุดท้ายพอเราอายุมากขึ้นสักสี่สิบปีนะคะเออตรงนี้ถือว่าเริ่มเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็คือเออจำเป็นที่จะต้องไปตรวจด้วยเอ็กซเรย์เต้านมที่เขาเรียกว่าแมมโมแกรมน้องปุ้มเคยได้ยินไหมคะเออแบบนั้นนะคะเออกลุ่มที่ควรจะตรวจด้วยแมมโมแกรมก็คืออายุสี่สิบปีขึ้นไปหรือว่ามีญาติพี่น้องฝ่ายผู้หญิงที่เป็นญาติสายตรงเช่นคุณแม่ย่ายายนะคะเอ่อพี่สาวน้องสาวเนี่ยมีมะเร็งเต้านมหรือว่ามีมะเร็งรังไข่นะหรือกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาว่าเอ่อต้องกินฮอร์โมนทดแทนนะในวัยหมดประจำเดือนเร็วเหล่านี้นะคะนานเกินห้าปีก็จะมีความเสี่ยงต่อเอ่อมะเร็งเต้านมเชื่อว่าน้องปุ้มนี่อายุยังไม่ถึงสี่สิบใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะคะให้สบายใจตรงนี้ได้ค่ะ